5 เมนูเครื่องดื่มพื้นฐานที่มีอยู่เกือบทุกร้านในประเทศมาเลเซีย และ EP นี้จะเป็น EP แรกกับการรู้จักเมนูเครื่องดื่มพื้นฐานในร้านอาหารในมาเลเซีย และเราจะมาเรียนรู้ภาษามาลายูพื้นฐานที่เราจำเป็นต้องใช้ในร้านอาหารไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่เราจะไปสั่งเครื่องดื่ม อย่างแรกเลยที่เราจะต้องรู้เมื่อเราไปนั่งในร้านอาหาร คือเด็กเสิร์ฟจะมาถามเราว่า makan คำแรกเลยที่เราจะเรียนรู้วันนี้ก็คือคำว่า makan แปลตามตัวก็คือกิน แต่เด็กเสิร์ฟถามคำนี้นั่นหมายถึงว่าเราต้องการจะสั่งอาหารอะไรบ้าง หลังจากนั้นเมื่อเราตอบว่าเราจะสั่งอาหารอะไร เด็กเสิร์ฟก็จะถามต่อว่า minum คำว่า minum แปลตามตัวก็คือ ดื่ม แต่สิ่งที่เด็กเสิร์ฟถามคำว่า minum ในที่นี้ก็คือ เราต้องการที่จะสั่งเครื่องดื่มอะไร แต่ก่อนที่เราจะมาสั่งเครื่องดื่ม เรามารู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มที่เราจะสั่งก่อน คือคำว่า panas แปลว่า ร้อน และ sejuk หรือทับศัพท์จากภาษาอังกฤษคำว่า ice ที่แปลว่าเย็น คำสองคำนี้จะเกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มที่เราจะสั่ง และเมนูเครื่องดื่มพื้นฐานที่มีอยู่เกือบทุกร้านเมนูแรกวันนี้ก็คือ Air kosong แปลตามตัวก็คือน้ำเปล่า แต่คำว่า air kosong ที่ประเทศมาเลเซียนั้น เขาจะเสิร์ฟมากับน้ำแข็ง ซึ่งเราจะได้มาเป็นน้ำเย็นแก้วหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราอยากได้เป็นน้ำเปล่า เราจะต้องถามคำอื่น เราจะต้องถามว่า Air mineral ada tak แปลว่าน้ำเปล่ามีไหมครับ ง่ายๆครับ เมนูแรกจำไว้ถ้าจะสั่งน้ำเปล่า จะต้องถามว่า air mineral แต่ถ้าอยากได้น้ำกับน้ำแข็ง เราก็สามารถที่จะสั่งเป็น air kosong ได้เลยสำหรับเมนูเครื่องดื่มเมนูที่ 2 คือถ้าใครอยากได้น้ำอุ่นก็ต้องสั่งว่า air suam อ่านว่า air suam air ก็คือน้ำ suam ก็คืออุ่น และเมนูเครื่องดื่มเมนูที่ 3สำหรับใครที่รักสุขภาพ กินแต่น้ำร้อนก็ต้องสั่งว่า Air panas อ่านว่า air panas Air แปลว่าน้ำ panas ก็คือร้อน ง่ายๆครับ เมนูที่ 4 จะเกี่ยวกับชา สำหรับใครที่อยากดื่มชาอจะสั่งว่าไงล่ะ คำว่าชาภาษามาลายูจะทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษ จากคำว่า tea แล้วเพี้ยนเป็นภาษามาลายูออกเสียงว่า แต่ หรือสำเนียงคนสามจังหวัดออกเสียงว่า แต่ นั่นเอง แล้วอล่ะ อมาลายูมาเลก็ใช้คำเดียวกันก็คือ อ เป็นชาเพียวๆที่ใส่แค่ผงชา น้ำร้อน และน้ำตาล ซึ่งชาอก็จะมีทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็น เวลาสั่งก็แค่พูดคำว่า แต่อ จะเอาเย็นหรือร้อนก็แค่เติมคำว่า แต่อปานัส คือชาอร้อน หรือแต่อไอซ์ ก็จะได้เป็นชาดำเย็น แล้วถ้าเป็นชาเย็นล่ะ สั่งไงดี ก็แค่ตัดคำว่าอออก เป็นแต่ไอซ์ หรือแต่ปานัส ก็จะได้เป็นชาเย็นดื่มชื่นใจ และสำหรับเมนูสุดท้ายในวันนี้ ที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือ แต่ตาเระ ที่แปลว่าชาชัก แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการสั่งชาชักในมาเลเซียนั้น เรามาดูประวัติคร่าวๆของชาชักกันก่อน คำว่าตาเร็ก แปลตามตัวก็คือดึง แต่เมื่ออยู่ด้วยกันกับคำว่าแต่ตาเร็กก็จะแปลว่า ชาชัก คนมาเลเซียจะไปทำงานกันแต่เช้ามากๆ ก่อนไปก็อยากดื่มชาสักแก้ว แต่ชามันร้อน จะทำไงล่ะให้เย็นเร็วขึ้น ต้องรีบไปทำงาน ก็เลยต้องชักไปมาสัก 3-4 รอบ ชาก็จะอุ่นขึ้นจนสามารถดื่มได้เร็วขึ้น เป็นที่มาของเมนูแต่ตาเร็ก แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนในอดีต แต่ตาเร็กก็จะมีแค่เมนูร้อนเท่านั้น แต่ในปัจจุบันจะมีทั้งเย็นและร้อนตามลูกค้าสั่ง และสำหรับวิธีการสั่งชาชักก็ง่ายๆมากครับ ก็แค่พูดคำว่า แต่ตาเร็ก ซึ่งแต่ก็คือชา ตาเร็ก ก็คือชัก เมื่อมาอยู่ร่วมกันก็คือแต่ตาเร็ก สั่งง่ายมากๆสำหรับวิธีการสั่งชาชักของมาเลเซีย เป็นไงกันบ้างครับกับ 5 เมนูเครื่องดื่มพื้นฐานที่มีอยู่ในมาเลเซีย หวังว่าทุกคนสามารถที่จะสั่งกันได้ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด โดยเฉพาะการใช้คำภาษามาลายู แล้วทุกคนได้คำศัพท์ไปกี่คำวันนี้ พอจะสั่งเป็นภาษามาลายูกันได้หรือยัง หวังว่าทุกคนสามารถสั่งได้ อย่ากลัวที่จะพูดภาษามาลายู มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด หากใครสามารถพูดภาษามาลายู นั่นแสดงว่าคุณสามารถมาเที่ยวมาเลเซียได้ คุณสามารถที่จะไปเที่ยวอินโดนีเซียได้ อย่างสบายใจ แล้วก็สิงคโปร์ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพูดภาษาอังกฤษ ยังมีอีกหลายๆคนมีชุมชนภาษามาลายู ที่ยังใช้ภาษามาลายูกันจนถึงทุกวันนี้ และอีกประเทศหนึ่งก็คือบรูไน ถ้าหากทุกคนสามารถที่จะพูดภาษามาลายูได้ แสดงว่า 3-4 ประเทศที่กล่าวมา คุณสามารถไปเที่ยวได้อย่างสบายใจ หวังว่าทุกคนสามารถที่จะมาเที่ยวมาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน และก็สิงคโปร์ได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวกับการใช้ภาษา กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด EP ต่อไป และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม